แอล จี เคม ไลฟ์ ไซเอนเชส เปิดภาพรวมความสำเร็จ สารเติมเต็มบนใบหน้า ตั้งเป้าปีหน้า ดันโตอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเรือธงรับมือตลาดความงามไทย แข่งขันรุนแรง แอล จี เคม ไลฟ์ ไซเอนเชส ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายสารเติมเต็มบนใบหน้า จาก แอล จี เคม ไลฟ์ ไซเอนเชส ประเทศเกาหลีใต้ เผยภาพรวมการเติบโตผลิตภัณฑ์สารเติมเต็มบนใบหน้า กลุ่มกรดไฮยาลูโรนิก สร้างยอดขายรวมทั่วโลกกว่า สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ พร้อมชี้ทิศทางตลาดความงามไทย กลุ่มยาฉีดแนวโน้มอัตราเติบโตสูง สิบเอ็ดจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ บวกอานิสงส์กระแสดูแลตัวเองมาแรง เปิดโอกาสทำตลาดต่อเนื่อง วางเป้าปีหน้าดันยอดขายสารเติมเต็มบนใบหน้า กลุ่มกรดไฮยาลูโรนิกเติบโตมากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมเตรียมนำเข้าโปรแกรม Y ที่เป็นลิขสิทธิ์ของบริษัท แอล จี เคม ไลฟ์ ไซเอนเชส ประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งจะตอบโจทย์ผู้บริโภคครอบคลุมกว่าเดิม เพื่อยกระดับสู่ความเป็นผู้นำกลุ่มผลิตภัณฑ์ด้านความงามในตลาดความงามไทยใน ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า
ครับก็สวัสดีนะครับงานวันนี้นะครับเป็นงานที่เราอยากจะ แสดงความขอบคุณนะครับสำหรับผู้มีอุปการะคุณสำหรับ แอล จี Chem Life Science ประเทศไทยนะครับที่เรา ให้การสนับสนุนกับ Product ของเรามาเป็นเวลาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะสำหรับ product เราความพิเศษเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
สำหรับ Product ของ แอล จี เนี่ยเป็นสารเติมเต็มนะครับซึ่งเรานำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้ามาจากประเทศ เกาหลีใต้ซึ่งอยู่ภายใต้ลิขสิทธิ์ของ แอล จี Chem Life Science ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งสารตัวนี้ก็จะ ใช้เป็นสารเติมเต็มบนใบหน้าซึ่งได้รับการอนุมัติจาก อองค์การอาหารและยาของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยและได้จำหน่ายในประเทศไทย ตลอดระยะเวลา หนึ่งถึงสาม ปีที่ผ่านมาครับ
ความพิเศษของตัวตัวฟิลเลอร์ตัวเนี้ยค่ะ
คือตัวนี้จะช่วยในการปรับโครงสร้างรูปหน้านะครับอยู่ที่เทคนิคของแพทย์แต่ละท่านที่จะใช้งานของ Product ตัวนี้นะครับซึ่งมันก็จะทำให้การใช้สารเติมเต็มเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้น ผลิตภัณฑ์ทุกตัวก็จะมีข้อดีข้อเด่นไปในตัวของตัวเองนะครับซึ่งแพทย์จะเป็นผู้เลือกใช้และแนะนำให้กับผู้บริโภคทุกท่านครับ
Feedback และความนิยมตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ในความนิยมตอนนี้ จากบรรดา เหล่าทีมแพทย์ผู้มีชื่อเสียงนะครับก็ให้ความ สนับสนุนตัวยาตัวนี้นะครับแล้วก็มี มี ความมั่นใจในการใช้ยาตัวนี้ให้กับเป็นสารเติมเต็มให้กับคนไข้ชาวไทยมากขึ้นครับ
สำหรับประเทศไทยเองจะมีการทำแผนในเรื่องของการตลาดหรือประชาสัมพันธ์ยังไงบ้างคะเพราะว่าตอนนี้ฟิลเลอร์มันก็มีหลายแบรนด์จริงๆ
อ่าอันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับของบริษัท แอล จี Chem Life Science ประเทศไทยจำกัด เราก็มีแผนการตลาดที่ จะจะวางไว้ในอนาคตนะครับ ซึ่งเราทราบกันดีว่าในอนาคตเนี่ย การปรับโครงสร้างหน้า การดูแลรักษาสุขภาพของประชาชนก็จะเริ่มเป็นที่ตระหนักมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลผิวพรรณการดูแลหน้าเนี่ย เราจะต้องปรับให้ตามเทรนด์ของ ของแฟชั่น ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะได้อิทธิพลจาก ดารานักร้องนะครับ ทั้งจากประเทศไทยและก็ต่างประเทศ เราก็มีการส่งเสริมในส่วนของ ให้องค์ความรู้นะครับในการประชุม academic ต่างๆ ให้กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่จะเข้าร่วมประชุมระดับโลก และก็ระดับในประเทศนะครับ และในส่วนของ การตลาดในเมืองไทยเนี่ยเราก็สามารถจะนำ ตัวยาผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้าสู่ผู้บริโภค มากขึ้นทั้งในด้านของสื่อออนไลน์นะครับ และก็โซเชียลต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นครับ
อืมอันนี้ถ้าเกิดใครสนใจอย่างคลินิกเสริมความงามสามารถไปติดต่อหรือติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วติดตามในเพจคลินิกความงามทั่วไปได้เลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่ในคลินิกทุกคลินิกอยู่แล้วครับ
ถ้าสมมติว่าคลินิก สนใจจะติดต่อกับบริษัทได้ที่ไหนอะไรยังไง
อืม
ครับติดต่อที่ เว็บไซต์ของบริษัทนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี วัวไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ หรือในเพจของบริษัทก็ได้เช่นกันครับ